แม่บ้านหอพักเผยความจริงหนุ่มเมาทุบห้องนิสิตถึงกับร่ำไห้รีบจุดธูปขอขมา จากกรณีเหตุสลดใจนิสิตสาวระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง ถูกชายเมาเคาะห้องและพยายามเข้ามาภายใน สาเหตุเนื่องจากจอดมอเตอร์ไซค์ทับที่ตอนตีสี่ ทำให้เจ้าตัวหวาดกลัวมากกระโดดลงมาจากอาคารชั้น 6 จนเสียชีวิตตามที่เสนอข่าวไปก่อนหน้า ล่าสุดแม่บ้านประจำตึกได้เปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้เช่า ไม่ใช่สามีผู้จัดการอาคารตามที่เป็นข่าว ตอนนี้เจ้าตัวรู้สึกสำนึกผิดกับเหตุที่เกิดขึ้น ถึงกับร้องไห้และไปจุดธูปขอขมาในเช้าวันถัดมาหลังเกิดเรื่องเจ้าของอาคารสั่งย้ายออกทันที ไม่ใช่เป็นการช่วยเหลือให้หลบหนี แต่เพราะถือเป็นบุคคลอันตราย อย่างไรก็ตามปกติเขาไม่ใช่คนอารมณ์รุนแรง แต่คงจะมึนเมามากจนเกิดเรื่องขึ้น โดยตอนที่เขาโทรศัพท์หาตนก็ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ตนก็เพียงบอกรูปพรรณสันฐานของรถไปเท่านั้น ไม่ได้บอกเลขทะเบียนไป ทั้งนี้ฝ่ายอาคารก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะช่วยเหลือเยียวยาค่าทำศพให้ส่วนหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด ยืนยันว่ามีครบถ้วนและได้มอบให้ตำรวจไปหมดแล้ว รายงานแจ้งว่าพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยได้สอบปากคำชายที่อาละวาดแล้วทราบเรื่องว่าคืนวันเกิดเหตุ ชายผู้ก่อเหตุกลับมาจากทำงานแล้วจะจอดรถจักรยานยนต์ในที่ของตัวเอง หน้าแมนชั่น แต่มีผู้อื่นมาจอดรถทับที่ตัวเองไว้ คนก่อเหตุเลยสอบถามกับแม่บ้านประจำตึก แต่แม่บ้านบอกห้องผิด ทำให้ชายคนนี้ขึ้นไปอาละวาดเบื้องต้นแจ้งข้อหาบุกรุกยามวิกาลและส่งเสียงดังทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว